หนังสือเสียงเรื่องอาคมโขน เขียนโดยวิษษุ พิมพ์ครั้งแรก ตุลาคม พุทธศักราช 2563 สงวนลิขสิทธิ์โดย จิราพัฒน์ วงศ์พยัคฆ์ ทางช่อง Mafung Niyay ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย ให้อ่านเป็นหนังสือเสียงและเผยแพร่ได้ บทที่ 3 มนกับเมธโตวันโตคืน เริ่มเข้าสู่วัยรุ่นวัยคึกคะนองมากขึ้น มนทุ่มเทให้กับการแสดงโขนอย่างสุดหัวใจ พอๆกับทำหน้าที่แทนแม่ที่เงียบหายไปหลายปีแล้ว และไม่เคยส่งข่าวมาเลย มนใฝ่ฝันจะโด่งดังและมีความสามารถอย่างพ่อทองสุข เขาคิดเสมอว่าจะเป็นตัวแทนของพ่อให้ได้ ทำไมไม่เรียนหนังสือต่อ ในอนาคตความรู้แค่ป.7 มันน้อยเกินไปนะ ทองสุขเปรยขึ้น ไม่ละ ผมขอยึดอาชีพการแสดงโขนนี่แหละ ให้น้องได้เรียนสูงๆเถอะ ผมจะช่วยพ่อทำงานเอง มนขึ้นเสียงสูง ยกมือบุ้ยใบ้เมื่อเห็นเมธพยักพเยิดหน้าเป็นเชิงเห็นด้วยกับพ่อทองสุข ไม่เอา ไม่เอา ไม่ต้องมาชักใบให้เรือเสีย พี่ตั้งใจไว้แล้วตามนี้ พี่เรียนหนังสือไม่เก่ง ไม่จำ ฟังครูสอนก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้เรื่อง เบื่อจะตาย เรียนไม่ไหวแน่ๆ เมธพยายามชักจูงพี่ชายให้กลับไปเรียนหนังสือต่อ แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ เราจะไม่คุยเรื่องนี้กันอีกนะ มีหน้าที่อะไรก็ทำให้ดีที่สุดแล้วกัน มนพูดจบก็หันหลังเดินออกไปนอกบ้าน ปล่อยให้ทองสุขและเมธอยู่กันเพียงสองคน เมธมองตามหลังพี่ชายที่หันไปคว้ากระป๋องสองใบใส่คานไม้แต่ละข้าง ยกขึ้นบ่า พระเดินออกไปแล้วจำอ้าวตรงไปท่าน้ำทันที โดยไม่ฟังเสียงน้องชาย เมธได้แต่ถอนหายใจ เมื่อภาพจำต่างๆผุดขึ้นมา พี่ชายผู้คอยดูแลปกป้องเขาเสมอ เมื่อถูกเพื่อนเกเรรังแก หรือพูดจาหยอกล้อ ที่แย่กว่านั้นก็ถูกเพื่อนดูถูกถากถางว่า พระเอกหลงโรงบ้าง ไอ้พระเอกถูกแม่ทิ้งบ้างต่างๆนานา พ่อครับ เราไปถามข่าวคราวแม่ที่บ้านยายกันเถอะ เพื่อยายจะบอกเราได้บ้าง เมธและมนถามทองสุขทุกครั้ง เวลาทองสุขอารมณ์ดี แต่แล้วก็ต้องผิดหวัง ไม่ไป และพวกเองก็ห้ามไปด้วย ถ้าเขารักพวกเอง เขาก็ต้องส่งข่าวมาบ้าง นี่กี่ปีมาแล้ว เองเข้าใจไหมที่ข้าพูด ทองสุขเริ่มหงุดหงิด หันไปหยิบยาเส้นขึ้นมาม้วน ยายเองนั่นแหละ ทำให้ครอบครัวเราเป็นอย่างนี้ เมธนึกเคืองพ่อทองสุขพ่อไม่เคยยอมรับความจริงเลยเพราะพ่อที่ทำร้ายแม่หลายครั้งที่ทั้งสองคนเพียรพยายามพูดถึงแม่มณีแต่พ่อนิ่งเฉยและห้ามไม่ให้เขาและพี่ชายพูดถึงอีก บางครั้งความรู้สึกเศร้าใจหม่นหมองแวบขึ้นมา พ่อที่เขาเคยชื่นชมรักและศรัทธาพ่อเป็นพระเอกโขนที่สุดหล่อและเก่งที่สุดแล้วอยู่ๆพ่อทองสุขก็หมดสภาพทั้งจิตใจและร่างกายละทิ้งอาชีพที่พ่อรักและทุ่มเท พ่อที่ทำให้แม่มณีของเขาต้องจากไปแต่เขาไม่เคยลืมแม่มณีเลยสักครั้ง มนและเมธกลายเป็นหนุ่มรูปงามคมสันกันคนละแบบมนพี่ชายลำสันผิวสีน้ำผึ้ง ช่างพูดช่างคุยคล่องแคล่วส่วนเมธน้องชายผิวพองรูปร่างสูงโปร่งหน้าตาคมเข้มดูสุขุมไม่ช่างพูดเท่าพี่ชายแต่ทั้งสองมีจิตใจเอื้อเฟื้อเอื้ออาทรต่อผู้อื่นเชื่อฟังว่านอนสอนง่ายและมีความรักใคร่กลมเกลียวกันจนเป็นที่รู้กันดีของชาวคณะทั้งสองเปรียบเสมือนลูกในไส้ของพ่อครูโปร่งและพิกุลแต่ถึงอย่างไรชายหนุ่มทั้งสองก็ไม่ได้รับสิทธิ์ใดๆเหนือกฎกติกาของชาวคณะไปได้ เมื่อถึงเวลาปรับเปลี่ยนบทบาทการแสดงเพื่อความเหมาะสมจึงต้องมีความยุติธรรมให้แก่ชาวคณะทุกคนอย่างเสมอภาคเช่นกันแต่ทั้งสองก็ได้รับเลือกเป็นเอกฉันท์ ในบทพระรามและพระลักษณ์เป็นคู่พระคู่ขวัญคู่ใหม่ของชาวคณะเต็มตัว ชายหนุ่มทั้งสองกลายเป็นที่ต้องตาต้องใจต่อผู้มีอุปการะคุณของชาวคณะและเป็นที่ชื่นชอบชื่นชมของเหล่าแม่ยกทั้งสาวน้อยสาวใหญ่ติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ชาวคณะโขนพ่อครูไม่ว่าจะไปแสดงที่ใดก็มีผู้คนติดตามจนชื่อเสียงโด่งดังไปหลายคุ้งน้ำและจังหวัดใกล้เคียง เช้าวันนี้ชาวคณะทุกคนได้มีเวลาหยุดพักผ่อนแต่มนกลับเงียบขรึมกว่าปกติเขาเอนตัวพิงต้นแก้วหน้าบ้าน ท่าทางเหม่อลอยเหมือนครุ่นคิดอะไรบางอย่าง พี่มนวันนี้ดูหน้าตาไม่สดชื่นไม่สบายหรือเปล่า น้องชายเอ่ยทักขึ้นด้วยความห่วงใย เปล่าไม่มีอะไร มนเงยหน้าตอบเหลือบสายตามองน้องชาย ยื่นถอดเสื้อเห็นเม็ดน้ำเกาะเต็มไปทั่วตัวก่อนที่เขาจะเอาผ้าขาวม้าที่ถืออยู่ในมือสะบัดไปที่ไหล่หน้าอกและแผ่นหลังของเขา เปล่าได้ไงวันนี้วันว่างไม่มีงานแสดงดูพี่หงอยๆนะคิดถึงสาวผู้ใดเหรอ บอกกี่ครั้งแล้วว่าไม่มีไม่มีอย่ามาแซว มนหงุดหงิดใส่เมธที่ยังคงยืนทำหน้าเฉยเมยถามดูคงไม่ใช่คนเดียวกันนะ แม่ยกคนไหนบอกมาพูดจบเมธก็หัวเราะยั่วอีก เอ๊ะพูดไม่รู้เรื่องวอนโดนเตะนะ ตอนนี้ไม่มีเวลาคิดถึงสาวคนไหนทั้งนั้น งั้นมีอะไรก็บอกน้องคนนี้มาเถอะเดี๋ยวจะไปจัดการให้ เมธทั้งหวานล้อมและยั่วโทสะจนมนทนไม่ได้ต้องระบายความอัดอั้นในใจออกมากลุ่มใจเรื่องทหาร ทหาร ใช่เดือนเมษายนนี้พี่ต้องไปคัดเลือกทหารแล้วอ๋อเกณฑ์ทหาร เมธเลิกคิ้วหันมองหน้ามนอย่างเต็มตา ใช่ แล้วทำไมต้องเครียดด้วยล่ะพี่ กลัวเป็นทหารเหรอ พี่ไม่ได้กลัวการเป็นทหารลูกผู้ชายจะกลัวทำไม แต่พี่เสียดายโอกาสเสียดายโอกาสยังไงคิ้วคมเข้มของเมธขมวดขึ้นอย่างสงสัย คิดดูสิเวลา2 ปีที่ต้องไปเป็นทหารพวกแม่ยกพ่อยกคนดูมิหายไปหมดเหรอ มนพูดพลางกลัวหัวเราะเพื่อไม่ให้เมธวิตกตาม กลัวแฟนๆหายว่างั้นเถอะ แล้วนางสีดาที่อยู่นี่ล่ะพี่จะทำยังไงเนาะเป็นห่วงจัง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเมธพูดยั่วพี่ชายอีก ไม่พูดเล่นนะเมธพี่กังวลจริงๆเขาอาจจะลืมพี่ไปเลย พี่อาจจะหมดอนาคตในการแสดงโขน ซึ่งพี่ทุ่มเทมาเรียกว่าเป็นชีวิตจิตใจของพี่เลยนะ มนเปรยเสียงอ่อยๆ แต่เป็นหน้าที่ของลูกผู้ชายไทยเราต้องทดแทนคุณประเทศชาติของเรานะพี่ ทองสุขเดินออกจากครัวพอได้ยินคำสนทนาของลูกชายทั้งสองเลยพูดสวนขึ้นทันที ใช่ความคิดของมนก็มีเหตุผลนะลูก อ้าวพ่อมานานแล้วเหรอครับมนร้องขึ้นเมื่อเหลือบเห็นพ่อทองสุขวางถาดสำรับกับข้าวบนแคร่ไม้ นานพอที่จะเข้าใจ พ่อว่าไปขอความคิดเห็นจากพ่อครูก่อนก็แล้วกันนะทองสุขวางถาดสำรับกับข้าวบนแคร่ไม้หน้าบ้าน มามากินข้าวกันก่อนเถอะ เมื่อวานพ่อจับปลาช่อนได้หลายตัวเดี๋ยวจะเอาไปแบ่งให้เรือนใหญ่ด้วยหลังจากนั้นสามคนพ่อลูกจึงพร้อมหน้าพร้อมตากันบนเรือนใหญ่ ทองสุขเล่าเรื่องทุกข์ใจของผู้เป็นลูกให้พ่อครูฟังเสียงถอนใจของครูโปรงดังขึ้นเบาๆแล้วเจ้าตัวว่าอย่างไร ครูโปร่งหันหน้าไปมองมนที่นั่งคอตกอยู่ข้างๆ คิดไม่ตกครับพ่อครู ผมไม่อยากทิ้งอาชีพที่กำลังรุ่งเรืองไปครับ แววตาและคำพูดของมนทำให้ทองสุขต้องรีบพูดเสริมอย่างเข้าใจดี และขอความเห็นใจจากพ่อครู ฉันว่าปลูกเรือนก็ต้องตามใจผู้อยู่นะพ่อครู แสดงว่าเห็นด้วยกับลูกใช่ไหม ครับพ่อครูช่วยคนอื่นมามากแล้ว ก็ช่วยมันด้วยอีกสักคนเถอะ ช่วยทำน้ำมนต์แคล้วคลาด ตามวาสนาของเจ้ามนเถอะครับ เอาตามนั้น เดี๋ยวก่อนถึงวันคัดเลือกทหาร ฉันจะทำพิธีกรรมอาบน้ำมนต์ให้ก็แล้วกันนะ ขึ้นยามใหม่วันใหม่ ก่อนตะวันรุ่งในวันสำคัญของมนก็มาถึง ชาวคณะโขนช่วยกันตระเตรียมบายศรี ข้าวตอกดอกไม้ หมากพลู บุหรี่มวนโต เหล้าโรง วางบนโต๊ะหมู่บูชา มีครูโปร่งผู้สวมใส่ชุดสีขาว นั่งขัดสมาธิอยู่เบื้องหน้า พร้อมกับพึมพำภาวนาบริกรรมคาถา ก่อนเอื้อมมือหยิบข้าวตอกดอกไม้ โรยลงในถังน้ำใบเคือง ที่วางถัดลงมาจากโต๊ะบูชากลางแจ้ง ในคืนเดือนสว่าง มนนุ่งผ้าขาวม้าผืนเดิม ขมวดรัดเป็นโจงกระเบนแน่นหนา พนมมือไหว้กลางอก นางเหยียดปลายเท้าไปทางทิศตะวันตก หันหลังให้พ่อครูผู้ทำพิธี พ่อครูโปร่งหยิบขันเงินที่จัดเตรียมไว้เรียบร้อย จ้วงน้ำมนต์จากถังขึ้น สาดไปบนร่างของมนตั้งแต่หัวจรดเท้า 3 ครั้ง 3 ครา ปิดวาจาตั้งแต่บัดนี้จนถึงสถานที่เลยนะลูก หลังจากนั้นครูโปร่งใช้ผ้าขาวที่ใช้ผูกเอว ฟาดลงที่ไหล่ทั้งสองข้างของมนเบาๆ ก่อนออกปากสำทับอีกครั้ง แต่งตัวแล้วรีบออกเดินทางทันทีรู้ไหม เสบียงอาหารถูกจัดเตรียมโดยฝ่ายกองเชียร์ตั้งแต่หัวค่ำตามคำสั่งของแม่พิกุล ป้าละไม้ผู้มีฝีมือปรุงอาหารประจำบ้านคณะโขนพ่อครู และเย็นใจลูกสาวของตนที่เติบโตวิ่งเล่นกันมากับทั้งสองหนุ่มพี่น้อง เธอเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ให้เพื่อนรัก เอา้า ใครจะไปให้กำลังใจพี่มนต์ละก็ ฉันเตรียมอาหารการกินไว้ให้แล้วนะ เย็นใจบอกทุกคนให้ช่วยกันคนละไม้ละมือ เตรียมกระบุงตะกร้า ใส่คานหาบขึ้นไหล่รอท่า ส่วนตัวเธอเองแต่งตัวงดงามยืนหน้าแชล่มรอมนเช่นกัน ยังไงก็เอาตะเกียงเจ้าพายุไปเสียด้วยอีกดวงหนึ่ง ถึงเดือนจะสว่าง แต่ตะเกียงลานสองดวง มันจะไม่พอนะ ไปถึงโน่นก็คงสว่างพอดี เสียงห่วงใยของแม่พิกุลเอ่ยสำทับอีกครั้งเพราะกว่าจะถึงวัดปากคลองใช้เวลานานหลายชั่วโมงถ้าต้องไปทางบกและทางที่พิกุลเห็นว่าทางน้ำสะดวกที่สุดและย่นระยะทางด้วยแต่เมื่อเป็นคำสั่งพ่อครูให้คณะเดินเท้าไปถึงวัดปากคลอง แม้จะใช้เวลามากกว่าก็ตาม นั่นคงเป็นเหตุผลของพ่อครูที่พิกุลไม่ขัดขืนแต่ก็อดห่วงไม่ได้ กว่าจะถึงวัดมีป่าเป็นช่วงๆงูเงี้ยวเขี้ยวขอมันเยอะเดินเท้าเปล่าก็ต้องระวังกันไว้บ้างนะโอ้ยแม่พิกุลงูที่ไหนจะมีเพราะมันได้ยินเสียงเดินของพวกเราขี้คร้านมันจะต้องหนีเอาตัวรอดเหมือนกันแหละจ้า ป้าละไม้ออกปากร้องบอกแม่พิกุล เมธบอกทุกคนให้เตรียมพร้อมเมื่อเห็นมนเดินตามพ่อทองสุขออกมา ประเดี๋ยวพวกเราก็เดินตามหลังพี่มนออกไปเลยนะขอให้ได้ดังใจหวังนะไอ้ลูกพ่อทองสุขให้ศีลให้พรลูกชายก่อนพ้นประตูรั้วบ้านคณะโขนพ่อครูและยืนมองลูกชายกับคณะกองเชียร์จนลับสายตามนปฏิบัติตนตามคำสั่งของพ่อครูอย่างจริงจัง พิธีกรรมเพื่อการแคล้วคลาดถูกกระทำไปพร้อมๆกับการแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายและเจ้ากรรมนายเวรรวมทั้งเทพเทวดาทุกชั้นทุกพื้นที่อย่างครอบคลุมจนกระทั่งถึงวัดปากคลองสถานที่คัดเลือกทหารกองเกินเพื่อเข้ากองประจำการเสียงเรียกดังขึ้น นายมนเมืองขุน มนเดินตรงไปที่โหลบรรจุบัตรคัดเลือกทหารด้วยหัวใจเต้นระทึก เขาล้วงมือลงไปหยิบบัตรอย่างช้าๆก่อนส่งให้ผู้ทำหน้าที่รับบัตรก่อนเสียงประกาศของกรรมการผู้ตรวจคัดเลือกก็ดังขึ้น ใบดำทันทีที่สิ้นเสียงประกาศบรรดากองเชียร์ส่งเสียงโห่ร้องด้วยความดีใจต่างตีเกราะเคาะไม้เป็นจังหวะอย่างสนุกสนาน ร้องรำทำเพลงกันมาตลอดเส้นทางที่แห่ มนเมืองขุนกลับมายังบ้านคณะโขนพ่อครู ยิ่งเข้าใกล้ประตูรั้วบ้านเสียงเฮฮาก็ยิ่งดังขึ้นแม่พิกุลพลอยส่งเสียงดีใจไปด้วยพี่โปร่งทองสุขได้ยินเสียงอย่างนี้แสดงว่ามนโชคดีจับได้ใบดำยังไม่ทันที่พิกุลจะพูดจบทองสุขก็ลุกพรวดไปที่ประตูบ้านทันทีมนเหมือนได้ชีวิตใหม่กลับมาอีกครั้ง เขาดูกระปี้กระเป๋าสดชื่นแจ่มใสอย่างผิดหูผิดตาพี่จะเอาดีทางการแสดงโขนอย่างจริงจังจะได้ดูแลพ่อและแก ตั้งใจเรียนให้เต็มที่นะ มนหันไปกำชับน้องชายอย่างจริงจัง การแคล้วคลาดทหารของมนด้วยพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของครูโปรงกลายเป็นที่โจษจันเล่าลือ ความศรัทธาครูโปรงที่มีอยู่แล้วเพิ่มทวีคูณยิ่งขึ้น ด้านงานการแสดงก็มีไม่ได้ว่างเว้นทำให้บ้านคณะโขนพ่อครูไม่เคยเหงา กลับคึกคักยิ่งขึ้น เสมือนศาลาพักใจของทุกคน แม้ยามเจ็บป่วยได้ไข้ ก็มีครูโปรงและแม่พิกุลนี่แหละ เป็นหมอชาวบ้านจากภูมิปัญญาสมุนไพรพื้นบ้าน ที่พ่อครูเข้มถ่ายทอดให้ไว้ วันเวลาผ่านไป มนและเมธชายหนุ่มสองพี่น้อง กลายเป็นแม่เหล็กเนื้อหอมที่คณะโขนพ่อครูขาดไม่ได้ และการแสดงก็มีอย่างต่อเนื่อง พระเอก มนก็ไม่ท้อถอย พยายามฝึกปรือตลอดเวลา ส่วนพระรอง เมธก็ไม่ได้ทำให้ทุกคนผิดหวังในฝีมือ ขณะเดียวกันก็มุ่งมั่นและไม่ละทิ้งการเรียน จนกระทั่งวันเวลาการรับคัดเลือกการเป็นทหาร ของนายเมตตาเมืองขุนก็มาถึง ชายหนุ่มตัดสินใจสมัครเป็นทหารทันที โดยไม่ขอผ่านการคัดเลือก โดยวิธีจับใบดำหรือใบแดง การตัดสินใจของเมธทำให้กลายเป็นเรื่องวิพากษ์วิจารณ์กันในชาวคณะโขนครูโปรง บางคนถึงกับผิดหวังและวิตกกังวลที่ต้องขาดผู้แสดงคนสำคัญของคณะไป ฉันว่าเรื่องนี้น่าจะกระทบคณะโขนเราแล้วละ ใครคนหนึ่งพูดขึ้นเสียงดัง แต่มนกลับนั่งเงียบไม่ปริปาก หมายความว่ายังไง หนุ่มน้อยขี้สงสัยคนหนึ่งเอ่ยถามขึ้น ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ก็เจ้าเมธสมัครเป็นทหารไปแล้ว อย่างนี้ถือเป็นเรื่องของชาวคณะโขนของเราแล้วละ อีกคนหนึ่งแทรกขึ้นมาด้วยน้ำเสียงประชดประชัน นั่นนะสิทำไมมันไม่ถามไถ่พ่อครูหรือผู้หลักผู้ใหญ่เสียก่อน พี่เมธคงมีเหตุผลส่วนตัวของเขานะจ๊ะ จริงไหมพี่มน เย็นใจนางสีดาประจำคณะโขนแย้งขึ้นอย่างเห็นอกเห็นใจทุกฝ่าย จากการพูดคุยกันเพียงไม่กี่คน กลับกลายเป็นกลุ่มโตมากขึ้นทำให้ครูโปรงและแม่พิกุลที่นั่งดูอยู่ห่างๆ ต้องพลอยวิตกกับคำวิพากษ์วิจารณ์ของชาวคณะด้วย และเร็วเท่าความคิด ครูโปรงเรียกชาวคณะโขนทุกคนพูดคุยทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทันที เอาละก่อนอื่นเมฆไม่ได้ล้มหายตายจากไปไหน ไม่ต้องตกอกตกใจ เราต้องเคารพในการตัดสินใจของเขา ไม่นานเดี๋ยวก็กลับมา ส่วนเรื่องงานการแสดง คณะโขนของเราก็ยังมีมนต์เป็นตัวพระระดับแม่เหล็ก ดึงดูดพ่อยกแม่ยกและแฟนๆอยู่แล้ว และหลายๆคนก็ยังมีแฟนๆสนับสนุนอยู่ พวกเราชาวคณะโขนพ่อครู ควรภาคภูมิใจในความเสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองของลูกหลานของเราให้มากๆดีกว่า จริงไหม ทุกคนต่างเงียบกริบไม่มีคำตอบใดๆ ชายวัยกลางคนหันมองหน้าทุกคนก่อนพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน นี่คือจิตวิญญาณของพวกเราทุกคน คณะของเราถูกฝึกให้เล่นบททดแทนกันอยู่แล้ว ทบทวนกันอีกหน่อยเท่านั้นเอง นายหยุดมีความคล่องตัวก็มาแทนบทเจ้าเมธส่วนเมธก่อนเดินทางก็พูดคุยส่งบทให้ขึ้นใจกันเสียก่อนนะลูก ครับ ได้ยินเสียงตอบรับของทั้งสองคน ครูโปร่งถึงกับยิ้มออก ฝึกให้คล่องขึ้นตัวพระตัวนาง พระเอกพระรอง หรือแม้แต่บริวารทั้งยักษ์และลิง สิ้นคำพูดของครูโปร่งชาวคณะโขนทุกคนต่างยอมรับและยินดีมีกำลังใจ พร้อมที่จะทำหน้าที่ของตนเองต่อไป ด้วยความเชื่อมั่นในความสามารถของตน และการร่วมมือกันในหมู่คณะ แต่ความเคลือบแคลงยังแฝงอยู่ในใจหลายคน ในการตัดสินใจครั้งนี้ของพระเอกระดับแม่เหล็กของชาวคณะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบ ถ้าหากชอบกรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านผู้ฟังจะได้ไม่พลาดนิยายเสียงตอนใหม่ จากช่อง Mafung Niyay นะคะ ขอบคุณค่ะ